ส่วนรูปเหมือนนะครับขนาดห้านิ้วบูชา สองพัน นะครับ นี้ขนาดสามนิ้วนะครับทุกคนนี่ สามนิ้วนี้ หนึ่งพัน นะครับ นี่ก็เหมาะสำหรับตั้งหน้ารถนะครับ แล้วก็มีขนาดเจ็ดนิ้วนะครับ สองพัน ห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ ในตู้นี้ก็จะมี พระบูชาหลวงพ่อธรรมศิลาจารย์นะครับห้านิ้วนะครับ นี้ สองพัน นะครับ แล้วก็มีพระบูชาหลวงพ่อผลขนาดห้านิ้วนะครับ สองพัน นะครับ มีหลวงพ่อฉัตรขนาดห้านิ้วก็ สองพัน นะครับ นี่ก็คือราคา รูป สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ผมก็ กลับมาที่วัดหนังอีกครั้งนะครับ ไม่ได้มานานเหมือนกันนะครับ แต่ก็มาบ่อยนะครับสำหรับวัดหนัง เดี๋ยวเราไปชมวัตถุมงคลใหม่ๆกัน ว่า จะมีรุ่นไหนที่เหลือมั่งนะครับ ก็ทราบข่าวมานะครับจากพระอาจารย์ ท่านบอกว่าวัตถุมงคล รุ่นเก่าๆก็เหลือไม่มากแล้วนะครับ ก็อยากเชิญชวนให้เพื่อนๆ รีบมาเช่าบูชาได้นะครับ นี่ครับ ด้านนี้ก็เป็น นี่เป็น ที่เช่าวัตถุมงคลจะอยู่ด้านนี้นะครับ ร่วมบูชาวัตถุมงคลหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง เพื่อสมทบทุนสร้างวิหารสามอดีตเจ้าวาดนะครับนี่เราก็มาเช่าได้นะครับ ส่วนด้านนี้จะเป็นเจดีย์ของพระภาวนาโกศลเถระ หรือที่เรารู้จักนะครับก็คือหลวงปู่เอี่ยมนะครับ นี่ ก่อนที่เราจะเช่าวัตถุมงคลเราก็มากราบขอพรท่านนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆชมวัตถุมงคลของหลวงปู่เอี่ยม วัดหนังนะครับที่มีอยู่ในปัจจุบัน นี่ครับ นี่ก็เป็น รูป หลวงปู่เอี่ยมนะครับ ราคาสองร้อยบาทนะครับ และก็จะมีรูปของ พระวิเชียรกวีนะครับหรือว่าหลวงพ่อฉัตรนะครับรูปละสองร้อยเหมือนกันนะครับ แล้วก็มี รูปหลวงพ่อผลนะครับนี่ก็ราคาสองร้อยเหมือนกันครับ มีรูปหลวงพ่อสุกรีรูปละสองร้อยนะครับ ส่วนรูปเหมือนนะครับขนาดห้านิ้วบูชา สองพัน นะครับ นี้ขนาดสามนิ้วนะครับทุกคนนี่ สามนิ้วนี้หนึ่งพันนะครับ นี่ก็เหมาะสำหรับตั้งหน้ารถนะครับ แล้วก็มีขนาดเจ็ดนิ้วนะครับ สองพัน ห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ ในตู้นี้ก็จะมี พระบูชาหลวงพ่อธรรมศิลาจารย์นะครับห้านิ้วนะครับ นี้ สองพัน นะครับ แล้วก็มีพระบูชาหลวงพ่อผลขนาดห้านิ้วนะครับ สองพัน นะครับ มีหลวงพ่อฉัตรขนาดห้านิ้วก็ สองพัน นะครับ นี่ก็คือราคา รูปหล่อนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ราคาเหรียญนะครับ อันนี้จะเป็นสแตมป์นะทุกคน สแตมป์นี่ รูปละยี่สิบห้าบาทนะครับ เป็นสแตมป์ หลวงปู่เอี่ยมนะครับ แล้วก็มีสติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์นี่ก็ยี่สิบบาทนะครับ และมีผ้ายันนะครับผ้ายันนี้ผืนละหนึ่งร้อยนะ นี่ พยันเป็น วัดหนัง ที่ระลึกร้อยปียันสี่พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ก็วันที่ผมมา ถ่ายทอดให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับวันที่ มีงานพุทธาภิเษกนะครับที่ระลึกร้อยปียันสี่นะครับ นี่ก็คือวัตถุมงคลที่ เหลือให้เราเช่าบูชานะครับ ก็จะมีผ้ายันนี่แหละครับยังมีอยู่นะครับผืนละร้อยเองนะครับ แล้วก็มีสแตมป์นะครับแล้วก็รูป ส่วนวัตถุมงคล ของหลวงปู่เอี่ยม ก็ยังมีให้เช่าบูชาเหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญสามอดีตทองแดงยันสี่นะครับ ปีหนึ่งห้านะครับราคาก็ สองพัน นะครับทุกคนนี้ ยังมีให้เช่าบูชานะครับ แล้วก็มีสามอดีตทองแดงยันห้านะครับ ปีหนึ่งห้าเหมือนกันนะครับบูชา สองพัน นะครับราคาเดียวกันนะครับระหว่างยันสี่กับยันห้านะครับ ส่วนเหรียญทองแดงหลวงปู่เอี่ยมยันสี่นะครับผิวไฟ นี่จะปีสามเก้านะครับบูชาสามร้อยเองนะครับนี่ แล้วก็ เหรียญทองแดงหลวงปู่เอี่ยมยันห้าผิวไฟปีสามเก้านะครับก็ราคาเดียวกันนะครับสามร้อยนะครับ อันนี้จะแตกต่างกันอยู่ที่ยันนะครับมียันสี่กับยันห้านะครับ แล้วมี เหรียญเงินหลวงพ่อฉัตรปีสามเก้านะครับบูชา หนึ่งพัน บาทนะครับ แล้วมีเหรียญทองแดงหลวงพ่อฉัตรปีสามเก้าบูชาองค์ละร้อยนะครับ แล้วมีเหรียญเงินหลวงพ่อผลนะครับปีสามเก้าบูชา หนึ่งพัน นะครับ ตรงนี้จะเป็นพระชัยวัฒน์นะครับพิมพ์โคจันทร์ ปีสามเก้านะครับบูชาสามร้อยนะครับ แล้วก็พระชัยวัฒน์หลวงพ่อผลรุ่นสองปีสามเก้าบูชาสามร้อยเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีพระชัยวัฒน์พิมพ์ เขื่อนเล็กปีสามเก้านะครับบูชาสามร้อย มีพระชัยวัฒน์หลวงพ่อผลรุ่นหนึ่งนะครับปีสามเก้าบูชาสามร้อยนะครับ แล้วก็มีพระผงนะครับสามอดีตซุ้มกอปิดทองปีสามเก้าบูชาสามร้อยนะครับนี่ ก็จะมี ลงรักด้วยนะครับนี่เป็นสีทองนะครับ ปีสามเก้านะครับแล้วก็ พระผงสามอดีตรูป เหรียญเสมาสีขาวปีสามเก้านะครับ ลักษณะจะทำเป็นเหมือนเหรียญนะครับ แต่ว่าเป็นเนื้อผงนะครับนี่บูชาหนึ่งร้อยนะครับปีสามเก้านะครับ ส่วนด้านนี้จะเป็น พระผงนะครับเป็น อดีต รูปเหรียญเสมาเทาปีสามเก้านะครับ นี่ก็ปีสามเก้าเหมือนกันครับเป็นพระผงหลวงปู่เอี่ยม ราคาก็องค์ละร้อยนะครับ แล้วก็มีเล็กๆนี่หกสิบ เป็นพระผงนะครับ แล้วก็มีพระผงหลวงพ่อศิลาแรงหกสิบบาทนะครับ พระผงหลวงปู่หลวงพ่อผลปีสามเก้าก็หกสิบนะครับ พระผงก็จะราคาไม่สูงมากนะครับ ส่วนเหรียญเสมาหลวงปู่เอี่ยมเนื้อเงินฉลุปี ห้าสี่บูชาองค์ละพันสองนะครับ นี้จะเป็นเหรียญเสมา เป็นเนื้อเงินนะครับฉลุ แล้วก็จะมีปิดตา ยันยุ่ง สำริด พิมพ์กลางปี ห้าสี่บูชาเจ็ดร้อยนะครับ แล้วก็มีเหรียญเสมาหลวงปู่เอี่ยมเนื้อทองแดงฉลุปีห้าสี่บูชาสองร้อยนะครับ แล้วก็มีเหรียญเสมาหลวงปู่เอี่ยมเนื้อสำริดฉลุปีห้าสี่บูชาเจ็ดร้อยนะครับ มีพระชัยวัฒน์สำริดพิมพ์ใหญ่ปีห้าสี่นะครับก็หนึ่งพันนะครับ แล้วก็พระชัยวัฒน์พิมพ์เล็กปีห้าสี่ก็ห้าร้อยนะครับ มีเหรียญเสมาพิมพ์เล็กหลวงปู่เอี่ยมเนื้อเงินปีห้าศูนย์บูชาเจ็ดร้อยนะครับ นี่ครับลักษณะครับ แล้วก็มีเหรียญเหรียญกลมหลวงปู่เอี่ยมเนื้อเงินปีห้าศูนย์บูชาองค์ละ เจ็ดร้อยนะครับ แล้วสุดท้ายตรงนี้นะครับก็จะเป็น พระผงกลมสามอดีตเจ้าวาดวัดหนังนะครับเป็นเนื้อผงนะครับตรงนี้เป็นเนื้อผงก็จะ เหรียญละร้อยนะครับนี่ วัตถุมงคล รุ่นเก่าๆนะครับของวัดหนังก็ เหลือน้อยนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจ วัตถุมงคล มีโอกาสมีเวลาก็มาเช่าได้นะครับที่วัดหนังหรือว่า ใครไม่สะดวกเดินทางนะครับเดี๋ยวผมก็จะลงเบอร์โทรไว้ให้นะครับ ของพระอาจารย์ที่ผมเคยลงให้เพื่อนๆนะครับ ทางวัดก็จะจัดส่งให้นะครับ นี่ก็คือ วัตถุมงคล ล่าสุดนะครับที่ มีอยู่ในวัดหนังนะครับ นี่เป็นรูปก็มีนะครับรูป รูปเล็ก เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ แล้วก็มี แบบรูปนั่งนะครับของหลวงปู่เอี่ยมก็ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ นี่ครับสำนักงานวัตถุมงคลวัดหนัง ราชวรวิหารนะครับแต่ละวันก็จะมี เจ้าหน้าที่นะครับ นี่มีเบอร์โทรนะครับ เดี๋ยวผมจะลงไว้ให้อีกทีหนึ่งนะครับ เผื่อเพื่อนๆอยากได้วัตถุมงคลนะครับ อยู่ต่างจังหวัดไม่สามารถเดินทางมาเช่าบูชาได้นะครับจะได้สะดวกนะครับ วันจันทร์ถึงอังคารนะครับก็เป็นพระมหา ธีรโชติ นี่ครับหมายเลขโทรศัพท์นะครับ ส่วนวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็จะมีพระอาจารย์สาริกานะครับนี่ นี่ครับก็จะมีคาถาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ หลวงปู่เอี่ยมก็จะองค์นี้นะครับ แล้วก็จะมี พระวิเชียรกวีนะครับหรือว่า หลวงพ่อฉัตรนะครับ นี่ก็พระธรรมศิลาจารย์ หรือหลวงพ่อสุกรีนะครับ ส่วน องค์นี้เป็นหลวงพ่อผลนะครับ มาวันนี้ผมก็นึกถึงบรรยากาศ วันที่ ปลุกเสกวัตถุมงคลวันนั้นโอ้โหคนเต็มเลยนะทุกคน จำภาพวันนั้นได้เลยนะครับคนแน่นนะครับ สำหรับ เหรียญ ไม่ว่า จะออกมารุ่นเก่ารุ่นใหม่นะครับก็จะเป็นกระแสนะครับ เป็นวัตถุมงคลที่ใครๆก็ อยากสะสมนะครับ เพราะว่าบารมีของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังไม่ธรรมดานะครับ นี่ก็คือบริเวณ วัดหนังนะครับ ผมก็พาเพื่อนๆมาบ่อยนะครับ วันนี้ก็เลยกลับมาอีกครั้งนะครับเพื่อจะ ให้เห็นวัตถุมงคล ว่า เหลือไม่เยอะนะครับสำหรับวัตถุมงคล รุ่นเก่าๆของทางวัดหนัง ก็รีบเช่าบูชากันเลยนะครับ เพราะว่าการจัดสร้างของวัดหนังเขาจะไม่สร้างเยอะนะครับและก็ไม่สร้างบ่อย นานๆสร้างนะครับ ก็เลยเป็นที่ต้องการนะครับของนักสะสมวัตถุมงคล สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ผมก็ไม่ได้พาชมอะไรมากเพราะว่าผมมาบ่อยครับผมมาบ่อยสำหรับ วัดหนังวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ